แม่นของปลอมตัวบาทเนี่ย <laughs> มาแล้วเด้อมารุ่นอยู่ถึงสะพานเด้อพี่น้องบาทเนี่ย มาเบิ่งเอาบาทเนี่ย มันปลาหรือ อัน ขี้ไก่น้ำพี่น้อง มาเบิ่งเอาบาทเนี่ย เอา ปลาเข้าแล้วเข้าแรงครับพี่น้องบาทเนี่ยมาถึงสะพานแล้ว พูนวางในบ้าวเช็คอยู่พุ่นเด้อ อยู่ปากเขื่อนบาทนี้มาอยู่นี่แล้วบาทเนี่ย มาฮอดนี่แล้วบาทเนี่ย มาตามสัญญา แต่ว่าไม่ได้รุ่นหรอกว่า มาเห็นก็เห็นปลาขึ้นมาโลด <laughs> จวดแล้วบาทนี่นี่ละปลาขาวสร้อยหน้าแล่นเพิ่นว่า ใส่บักแหจักเส้นนี่นะ
3 เส้น
3 เส้นครับมื้อนี้ลงแหมานครับแห3 เส้นนี่พอดีเลยครับ เพิ่นเอิ้นแหมานตัวได้สุปลา <laughs> แห3 เส้นแหบ่ได้เลือกปลาเพิ่นว่า เอา ว่านี่บ่นี่
วานครับ
เอาเดี๋ยวรุ่นต่อไปอีกบาทหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบทปลากันให้พี่น้องสะอ่อนน้ำกันกัน ให้ได้เบิ่งน้ำกันกัน จะว่าเอ๊ะมาไล่สดบ่เห็นปลาให้เบิ่งมาไล่อีหยังกระดอกกระเดี่ยวว่าซั่นนี่ละปลามาแล้ว <laughs> เบิ่งเอาบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่าวเจ๊กบ่ถ่ายปลาให้เบิ่งถ่ายแต่คนหว่านแหว่าอีก อยู่หน้าเขื่อนมันบ่เข้าครับพี่น้องมันมาเข้าอยู่ซึ่งสะพานปลาเข้าข้าวแรง ขอบคุณครับยกโป้ให้แล้วตบมือให้อ้ายแล้วเนี่ย <laughs> นี่ผู้ละวานนี่นี่ครับพี่น้องนี่ <laughs> เรายิ้มไปเฟ้ยอยู่นี่ละนี่ <laughs> ปลาเพิ่งเข้าวางใดนี่ครับ แล้วก็ว่าว่านมืดมือกับปลาบ่เข้าเลยมาเข้าตอนนี้ครับพี่น้องเนี่ย นี่ เอาบัดนี้บาทพวกบาทนี้บ่ต่ำกว่า3 โลขึ้นครับพี่น้องนะ คันบ่เชื่อเอาตาสั่งมาโลดนี่อยู่หน้าเขื่อนยางนี่ <laughs> ที่สั่งให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ปลาเข้าแล้วเดี๋ยวที่วานอีกบาทนึงมาสั่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งบาทปลดแล้วเลยไปเบิ่งในถังว่าสิได้หลายส่ำใดครับพี่น้องบาทเนี่ย คันผู้ใดสิ มายกสะดุ้งนี่มายกยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเอ้ยสอดแจ้ง <laughs> มื้อนี้ปลาขึ้นยามมื้อแลงฟ้าวมาเลย <laughs> แหเพิ่นสิ
จะก้อนหนึ่งได้สองก้อน ปากไง
นี่ครับ นี่ปลา โอ้ปลามักแปบก็ขึ้นตัวนี้เนาะเอ้ยเนาะ
นี่มันแปลกๆนี่
นี่ปลามักแปบครับพี่น้อง นี่บาทบางยาครับพี่น้อง บาทเข่งๆบางยา บาทหนักๆ บ่าวเจ๊ก็ไลฟ์สดเป็นระยะระยะเด้อเพราะว่า ถ้าโทรศัพท์ฮ้อนสัญญาณสิตัดครับไลฟ์สดก็บ่เกิน50กว่านาที40นาทีครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ไลฟ์สดยาวๆบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่ได้ไลฟ์สดผ่านกล้องนะไลฟ์สดผ่านมือถือครับพี่น้องความร้อนขึ้นนี่ก็ สัญญาณก็สิตัดไปเองเด้อครับ เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งหวานอีกบาทหนึงครับพี่น้องบาทนี่ อันนี้สูตรอ้อยเหยื่อเด้อพี่น้องเอ้ย สูตรขนมปัง เพิ่นหว่านแบบใส่ขนมปังอ้อยเหยื่อ อันกองทัพอากาศ โยนระเบิด กับโดดร่ม <laughs> โยนตุ่มลงแล้วโดดร่มลงน้ำตอนนี้ ห้อยปลาตัวนี้คือมีเล็กเอาพี่น้องเบิ่งเอาเร็ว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 เล็กยังนี่ มาเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ไหม ปลามีเล็กนี่เบิ่งเอาเด้องวดนี่ เตียว บาทนี่อีหลีได้เนาะ ไผเบิ่งออกนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เกียกดิน
เอ้ยเบิ่งดูนั่นเอา <laughs> โอ้ยโอ้ยหันมาแล้วบาทนี่ เลขยังล่ะ เลขอีหลีเด้เนี่ยมัน93ติเหรอ92 โอ้ยหาปลาบอกเลขกันนี่ อย่าไปซื้อได้ล่ะคันถือกับ คันถือกับอันนั้นเนี่ยคันถือกับบอกอันทั้งเพจเนี่ยเด้อ นี่เบิ่งดูเลขอีหลีได้นี่ นั่น ปลามีเลขกับพี่น้อง โอ
90
้
90
90ว่าซั่น ไปซื้อเลขหาน้อยทันบ่นอ เลขหาน้อย รอบค่ำนี้
บอกใครออกแล้ว
ออกไปออกแล้วน้อย ฮะ มันออกตัวไหน75ติ พิเศษออก พิเศษ75ว่าซั่น75เอาเลี้ยวรุ่นบาทนี้ครับพี่น้องเบิ่งบาทเก่งๆอีกจักบาทดูพี่พอใจเฮา ใส่พอใจเฮา เอารุ่นนะพี่พอใจเฮานี่ วัย78ปี เราว่าเราสิเอา85ปี ว่าสิเอาฮอด100เนาะพ่อเนาะ
ร้อยไปแล้วเนาะ
เอา100เราว่าเราสิเอา100 <laughs> เอา เราสิเอา100ว่าซั่น
ข้าวยังก็
เอา
เฮ้ยบอลมาแล้วพ่อบอลมาแล้ว
มาไป
เอา
มันบ่อนแล้วก็แม่นตัว นี่ไก่เห็นบ่
สายจวดไกลมืดมืดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยไล่สดบาทสุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อมืดแล้วย่านพี่น้องบ่เห็นน่ะเดี๋ยวเปิดไฟกัน
ก็ที่ว่า ของบ่ไปไสนะ
อ้าว บาทสุดท้ายเอา รุ่นบาทสุดท้ายครับพี่น้อง วางยานั้นบาทเก่งๆเลยยั่วเอาพอฝนเอาตุ้ม ไปแล้วบาทเนี่ยเอารุ่นน้ำกันครับ
พิเศษ 171
ฮะ
พิเศษ3ตัว171
171
ทั้งสองตัวล่าง57โอ้ยเลขประจันใช่ชนะไหม
57ว่าซั่น
ไม่ธรรมดา
ผู้เพิ่นซื้อให้หาน้อยทั้งเพจบ่เกี่ยวเด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยออกตรงเลยไหมไปตั้งให้
เอาเบิ่งอีพ่อใจเฮาครับพี่น้อง
ผู้ใดอัน ถึงเดี๋ยวนี้ ผมบ่ซื้อบ่ได้ผมซื้อบ่ได้ไง
อีพ่อใจเฮารุ้นนำอีพ่อใจเฮาครับข้าวแรงครับ
มันก็มีปลาล่ะ
ก่อนสิปิดกล้องครับพี่น้อง
ปลามีแต่ก้อนใหญ่ๆเนาะ
ไปไล่สดอยู่ปากเขื่อนป่าบ่เข้าครับเลยมาไล่สดอยู่อัน สะพานครับพี่น้อง เอา จวดลองเบิ่งดูมันนี่ เป็นยังไงพ่อโอ้ยยั่วคือกันมา
มัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องเอาอีพ่อเอาเสาเมื่อยกัน
เป็นหยังจังเป็นจังซี่ว่ามื้อนี้เป็นวิ่นหงายหลัง
78 ปีเด้อ
ว่าเมียจะได้อยู่ตรงนั้น
นี่อีพ่อเขาใส่เสื้ออีสานบ้านนาสวนครับพี่น้อง มื้อนี้เสื้อหมานตัวนี้ เสื้อหมานมื้อนี้เอามา ลุยลุย
หงายหน้าหงายหลัง
ลุยเอา พอบ่ทันเอาบ่ไหวพ่อเฮา78 ปีเอามาแต่จอมแล้วพี่น้อง จวดบาทนี่
มันก็ได้อยู่ตัวนี้แหม
ฮึดมาแล้วบ่ปานใด ที่พ่อเฮาบ้านเนี่ยบ่ค่อยแตก อายุหลาย
ปลาสอย
บ้านนี้จักโลนึงนี่แหละครับ
มีแต่ปลาสอยตัวนี้
ปลาซอยเข้าครับพี่น้องเปลี่ยนปลาเข้าแล้ว
มักคือปลาสอย
ปลาซอยกับปลาอีแป้ง อุ้ยถือสะดุ้งแน่นอนยั่ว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 พี่น้อง
เต้นดีเพราะเราถึง
นี่ครับถือสะดุ้งนี่เอาท่านกับท่านเด้อพี่น้องเลยนี่ ถ้าเข้าสะดุ้งนี่ โดดนี่ห้วยปลานักกีฬาปลายูซี่นี่
เอาถังหน่อยมาให้เนี่ย
นี่ครับ อันนี้ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย
โอ้ปลาสอย
โอ้ปลาขาวสร้อยขึ้นเร็วเว้ยขึ้นข้าวแรงไหม
เออขึ้นปลาสอยเข้าแล้ว
เข้าแล้วครับพี่น้องปลาเข้าแล้ว มืออื่นนี่คักมืออื่นนี่ มืออื่นนี่คักมืออื่นนี่ มันขึ้นเพิ่งขึ้นนี่แหละครับพี่น้องวางยามันเว้นไป2 มือ3 มือบ่เห็นเลยนี่เพิ่งมาเห็นมือนี่แหละเนี่ย
โอ้ เอาตามอายุละอายุหลายก็บ่มีแห้ง
อายุหลายแม่น
เอออายุหลายบ่มีแห้ง
อายุ78ปีเนาะ
มาได้ส่ำนี้ก็เก่งอยู่เด้เนาะ
พี่น้อง เก่งแล้วเนาะเพิ่นเซาเฮ็ดเวียกแล้ว เจ้าของยังว่าแหกึบอยู่ปานวัยรุ่นเอาโลด ใครต้อยแอวบ่ลั่นนำแอวลั่นปัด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 เพิ่นว่า <laughs> นี่ครับ
ซุ่มถามว่าปีหน้ามาได้บ่
สบาย
ค่อยใจว่าซั่นเขาว่า
สบายบ่
ปีหน้ามาได้บ่ว่าซั่นตายบ่แล้ว
คิดว่า
บักลาก็คือตาย
หมู่เดียวกัน
แม่นบ่ บักร่องก็คือตาย พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าบ่มาบ่ได้ปีหน้าว่าซั่น
โอ้ยพี่แม่ ปิ้งไข่ไหมโคตรหรอวะ
ไข่แล้วครับปลา
ไข่เนี่ย
ใครอยู่
ปลา วิลานติปลาหยัง
บาดนี้เราประมาณโลขึ้นนี่แหละ
ปลาซอยนี่เหรอ มันซอยวัน
บ่ปลาตะหม้อ
ถามว่า
เอ้
นี่ไหม
ใส่
ปลาซอยปลาซอยซอยไงซอยไข่
ก็เอิ้นซอยอยู่เด้
แม่นบ่
แล้วเนี่ย ซอย
ปลาสร้อยหรือปลาอีไทย
เอิ้นซอยอยู่เด้
ซอยไข่ซอยปลาซอยไข่ ซอยไข่ คือมาซอยอีเมียบ่ คืออยู่เมียเจ้า
<laughs>
โอ้แต่ว่า พอดีละ
มันไข่นี่นี่
เฮ็ด มัมขี้ปลาไปหั่นคือสิเป็นแล้วเว้ย
เว้ย มือเรามาซิมไม่ได้
ปลาแดกได้จักโอ่งแล้วตา
มือเรามาซิมไม่ได้
ปลาแดกได้จักโอ่งแล้ว
เราเอาขายได้ล่ะ
บ่ได้ ใส่ปลาแดกเด้
เราเฮ็ดอัน เราเฮ็ดสมไผ่
โอ้
ปลาขึ้นข้าวแรงครับพี่น้องเมื่อนี้ นี่ขึ้นอยู่ใต้สะอยู่สะพานนี่ครับ
มือมาได้แล้วผมมาซิมเด็ดเอาไปซิมน้ำ
อยู่หล่อสะพานนี่
มีแต่ผู้สั่งเอาโลด
เดี๋ยวเบิ่งบ้านนี่ครับพี่น้องว่ามัน
ผู้เฒ่า ไม่ไงนั่นก็โอ้ยเจ้ามันไม่ค่อยได้เพียง
บาทวังยากับคักอยู่
ไล่ช่องใดครับนี่ไล่
บาทวังยา อีสานบ้านนาสวนครับผมเข้าไปติดตามในเด้อทางเพจแล้วก็ทาง
นี่ อีสาน
YouTube เข้าไปเบิ่งได้ติดตาม
สารบ้านนาสวน
ครับติดตามสายอันธรรมชาติก่อนช่วงนี้ครับผมลงหนองจับปลากระทายคือกัน แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดก็เลยบ่ค่อยได้ไป เลยมาติดตามสายธรรมชาติ
โอ้ยคำแบบบ้านก็
สายหาปลาไปไปเดี๋ยวผมก็กลับเดี๋ยวรุ่นอีกบาทนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวรุ่นน้ำอ้ายเราจากบาทก่อนกับหน้าเราก่อนเนี่ย บาทสุดท้ายพี่น้องก่อนที่เปิดก่อนที่ปิดหมอลำก็ต้องมีบาทปิดเนี่ยไหม <laughs>
สิไปเว้ากังซั่นบ่ได้ดอกแหกับผืนใหญ่ๆว่านออก
จักศอกน่ะนาย
ไปเว้านำบ่ได้ดอก
3
13 ศอกของพ่อล่ะ
11
10
11
11ผิดกันหลาย <laughs>
ยามว่านก็ผิดกัน
ผิดกันครับพี่น้อง
ยามว่านก็ได้
นั่น 13 ศอกครับ13
นอกจากใกล้ๆ
ศอก3 เส้นครับ
เดินไปพูดมาในเปียงนี่
เอาขาวแดงครับรุ่นอีกบาทสุดท้ายครับ จวด ปึ๊บ โอ้หวานแตกขนาดไปไกลขนาดครับพี่น้อง มาเบิ่งบาทนี่เข่งๆบาทนี่ครับพี่น้องเอาบาทเข่งๆขึ้นมาให้เบิ่งดู บ่เห็นดอกเดี๋ยวถ้ารุ่น ถ้าขึ้นตอนเช้าขึ้นครับพี่น้อง นักตึ้ง มาแล้วครับสารภาพแล้วครับพี่น้องดูข้างล่างหมุนเบาเจ๊เห็นอยู่ บ่ตัวบาทนี่ เบิ่งน้ำกันถ้ารุ่นครับเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งแล้วก็ปิดกล้องเลยครับพี่น้อง ปิดทั้งสัญญาณไลฟ์สดครับมืดแล้วเดี๋ยวเปิดไฟพร้อมผมได้นี่ เปิดไฟไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งละเอ้ามาอาญาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ตบมือสวดๆแน่เด้อบาทนี้ <laughs> ก่อนจะปิดกล้อง สิบ เข้าอีหลีครับมื้อนี้ ปลาเข้าข้าวแรง บึ๊บบาทนี่ โอ้บาทนี่พี่น้องเอ้ยยั่วยะยั่วยะแล้วบาทนี่นี่ละ ซ้ำเก่า บ่น้อยบ่หลาย
นี่บอกก่อนล่ะว่า
นี่ครับพี่น้อง
สิแข่งกับพนมบ้านแหกูตอบมัน10-1กันดอก
ติด
ผู้ใดก่อน
ได้จอมอยู่
วัน ก็10-1กันดอก เบิ่งมีคนวันแหก็เป็นโม่เบิ่งเนาะ วันออกแหหนัก
ครับมาแล้วบาทนี้ครับยั่วๆแล้วบาทนี้
ออกก็ออก
บาทนี้ก็
ข้าวเดียวก็
จัก2โลนี่แหละครับพี่น้องคิดว่า อยู่บ่อยู่อยู่ 2 โลนี่แหละราวๆ2โลครับพี่น้อง
ดอกแต่อีดอกเป็นโลอยู่
หว่านแหบาทเดียวครับ
แม่มันนี่มันงามแต่ก็ขอได้กล่องไหม
ปลาขาวซอย
ขอได้กล่องมันงามแต่ว่า
งามบ่
งาม ไว้กดก่อนตัวเลยนี่
เบิ่งดูครับพี่น้อง
เอาในกล่องมาดิ
เบิ่งมาเบิ่งเอา
พวกน่ะเออ
อุ้ยสวยเลยปลา <laughs> นะพี่น้องให้พี่น้องได้เปิดเบิ่งปลาชัดๆเอามื้อนี้บ่าวเจ๊กก็ขอลาพระจากแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเจ๊กนะเด้อทางงานเพจอีสานบ้านนาสวนครับผมอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ครับอีสานบ้านนาสวนครับถ้าทางเพจกะ บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับผมมี2ช่องทางครับพี่น้อง บ่าวเจ๊กก็ถ่ายในแนวหากินแนวอีสานแล้วก็ลงหนองจับปลาครับแล้วก็หากินตามฤดูกาลครับยกยอสะดุ้งใหญ่ ทางห้วยพระคือครับพี่น้อง แล้วก็แหล่งธรรมชาติทั่วไปครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ